สวัสดีครับ สวัสดีครับ อันนี้ชื่ออะไรนะครับ แนะนำตัวหน่อย
บ่าวครับ
ชื่อบ่าวเนาะ บ่าวก็เอ่อมาขอ
เขาต้องเรียก
เยี่ยมชม การเลี้ยงปลาในบ่อปูนของเรานะครับ
นี่
เอ่อน้องบ่าวนี่ พื้นเพเป็นคนที่ไหนนะครับ
คนนครศรี
คนนครศรีจะกลับไปทำที่นคร
ครับผม
จะอยากจะเลี้ยงเป็นบ่อผ้าใบเหรอฮะ อ๋ออ่ะได้ผ้าใบกับบ่อปูนเนี่ย มันคือลักษณะเดียวกันนะครับ ทีนี้ปลาเนี่ยปลาปลาเลี้ยงบ่อข้อดีของบ่อพวกเนี้ยก็คือ เอ่อมันควบคุมเรื่องโรคเรื่องการแก้ปัญหาได้ดีกว่า การเอ่อพอถึงเวลาเราจับขายเนี่ยเราสามารถเลือกจับได้ ใช่ไหมเลือกไซส์ได้ติดตามการเจริญเติบโตได้เป็นระยะ เพราะว่าเราต้องถ่ายน้ำมันเราจะเห็นความเจริญเติบโตเห็นปัญหาของปลาเวลาถ่ายน้ำเนี่ยเราก็จะเห็นว่าเฮ้ย ตัวปลามีแผลไหมมีโรคไหมอะไรเงี้ยเราก็จะแก้ไขได้ทันโอเคน้องบ่าวก็ถามว่าเราเลี้ยงด้วยอาหารอะไรนะครับ เอ่อปลา ตอนนี้เนี่ยผมเปลี่ยนมาเลี้ยงเลี้ยงด้วยอาหารเม็ดนะครับ ก็เนี่ยครับมาดูอาหารเม็ดเราก็ใช้ใช้ใช้ของเบทาโก นะครับ อันนี้อันนี้เป็นเอ่ออาหารมันจะมีหลายไซส์นะครับ อย่างเบอร์เบอร์แปดเก้าหนึ่ง แปดเก้าหนึ่งเอ่อรหัสของอาหารปลาช่อนเนี่ยมันจะเป็นแปดเก้านะครับ เอ่อแปดเก้าหนึ่งนี่คือเม็ดเล็กสุดนะครับเม็ดเล็กสุด อ่า มันก็จะเม็ดเม็ดประมาณอย่างนี้ นะครับเม็ดประมาณนี้ นะครับส่วนส่วนพอมันโตเนี่ยเราก็เปลี่ยนไซส์ นะครับ เก้าสามเนี่ยมันเป็นเม็ดใหญ่อันนี้ใช้
อันนี้ตั้งแต่กี่เดือนขึ้นไปพี่
อันนี้อันนี้ปลาประมาณ ประมาณ ครึ่งเอ่อประมาณไซส์สองขีดก็กินได้ละ
อ๋อเราไม่ได้ไม่ไม่ได้นับอายุเดือนปลาใช่ไหมครับ
ก็ดูเวลาเวลาเราจะเปลี่ยนอาหารเนี่ยเราก็ดูว่า เอ่อไซส์ปลาเราอ่ะ
อืม
มันมันได้หรือยังถ้าไซส์ปลาที่มันกินไซส์ใหญ่ได้แล้วเราก็ขยับไซส์ขึ้น นะครับเพราะว่าราคาอาหารมันจะไม่เท่ากัน
อ๋อ
เม็ดเล็กราคาแพงกว่า
อืม
นะครับเม็ดเล็กราคาแพงกว่าเม็ดใหญ่มันก็ราคาถูกลงมานิดหน่อยนะครับอย่างอย่างอย่างพวกเนี้ยผมก็ซื้ออยู่ประมาณกระสอบละหกร้อยยี่สิบ นะครับ กระสอบละหกร้อยยี่สิบตอนนี้เรามีปลารุ่นเล็ก รุ่นใหม่ที่เพิ่งเอามาลงเมื่อวันเสาร์ นะครับเป็นปลาไซส์ไซส์ตัวละบาทเดี๋ยวพาไปดู
ตัวละ ตัวละหนึ่งบาท
ใช่มันก็ตัวเดี๋ยวเดี๋ยวพาไปดูแต่ไม่รู้ว่าถ่ายจะเห็นหรือเปล่านะก็ตัวประมาณเนี้ยประมาณสองนิ้ว
อ๋อ
นะครับก็กินอาหารเก่งแล้วแต่ว่า ถ้าปลาเล็กเนี่ยปลาเล็กเนี่ยเราต้องเลี้ยงเลี้ยงตัวนี้ก่อน เลี้ยงด้วยไฮเกรดก่อน
อ๋อ
นะเลี้ยงด้วยไฮเกรดซึ่งเม็ดมันจะเล็กกว่าเบอร์หนึ่งอีก นะครับเดี๋ยวผมเอาให้ดู เดี๋ยวพาไปดูนะครับ อ่ะท่านบ่าวเดี๋ยวเราเดินเข้าไปดูปลากัน เนี่ยบ่อ บ่อ อันนี้เป็นบ่อ บ่อบ่อเก่าที่เราใช้การคุมตาข่ายเพื่อป้องกันปลากระโดด นะครับ ซึ่งเนี่ยอย่างเงี้ยสภาพที่เห็นเนี่ยปัญหาของมันคือ มันพอมันขึงไม่ได้ที่ปุ๊บมันจะจมน้ำ นะครับ ปัญหาการทำงานก็จะยาก นะครับ พอช่วงชื้นๆเย็นๆเนี่ยมันก็หย่อนลงไปติดน้ำเนี่ยที่เห็นเป็นคราบเนี่ย หย่อนติดน้ำหมดอ่ะพอมันแห้งปุ๊บมันก็ดึงถึงตึง อันนี้คือบ่อใหม่ที่เราเราพัฒนาแล้ว
พัฒนาขึ้นมาแล้ว
นะครับ พัฒนาขึ้นมาแล้วนะครับ ก็ทำเป็นรั้วขึ้นมาทำที่กัน ปลาโดดข้างบนก็จะมีตะข่ายขึงกันนก
อืม
นะครับ ตรงนี้เราก็ทำเป็นช่อง ช่องใหญ่ไว้ เปิดไว้เวลาเราจะลงไปทำงาน นะครับ เอาปลาเข้าเอาปลาออกขนเครื่องมืออะไรเงี้ย หรือจับปลาออกมันจะง่าย นะครับ ทางนู้นเราก็ทำช่องไว้สำหรับท่อน้ำเข้าท่อน้ำออก นะครับ เนี่ย อันนี้คือปลาเล็กที่เพิ่งเอามาลง นะครับ เวลาเราจะให้อาหารเนี่ยเราเคาะ นะครับ เนี่ยมันขึ้นมาแล้ว
อืม
เขาก็จะรู้ว่า
อันนี้ได้กี่กี่กี่วันแล้วพี่เนี่ย
อันนี้ผมเพิ่งเอามาลงเมื่อวันเสาร์
อ๋อ
เป็นลูกปลาที่เราซื้อมาลงนะครับ ซื้อมาตัวละบาท เอ่อปลาเจ้านี้เขาก็แข็งแรงดีนะครับ ก็กินอาหารเก่งแล้ว นะครับ อาหารปลาเล็กเนี่ยเราจะให้ ให้สามมื้อ ให้สามมื้อวันละวันละสามมื้อ
ต่อวัน
วิธีการกะอาหาร ให้อาหารปลาเนี่ย เราก็เคาะเรียกมันเสร็จเราก็โปรยลงไปนะครับ เสร็จแล้วเราก็หยุด โปรยประมาณหนึ่งแล้วหยุดแล้วรอดูว่ามันกินหมดไหม
อืม
อย่าให้แบบเทพรวดเดียว
อ๋อ
เพราะว่าปลาช่อนเนี่ยถ้าอาหารจมปุ๊บมันไม่กินละ
อืม
มันจะกินมันจะกินอาหารลอย นะครับ ทีนี้ถ้ามันจม น้ำจะเสียเร็ว ถ้าอาหารเหลือเยอะน้ำจะเสียเร็ว
อ๋อ
อืม
เออพูดถึงน้ำพี่น้ำนี่
นะครับ
เราต้องใช้ ความสูงอะไรเท่าไหร่อะน้ำอะ
ปลาเล็กเนี่ยอย่างอย่างรุ่นก่อนรุ่นบ่อนู้นเนี่ย ผมเอามาเล็กกว่านี้ ช่วงช่วงที่เขาอนุบาลปลาเนี่ยที่เขาขุนจากปลาเล็กเนี่ยเขาก็จะเริ่มจากน้ำน้ำน้อยๆเลย สิบเซนอะไรเงี้ย
อืม
นะครับ เพราะว่าปลาปลาช่อนตอนเล็กๆอ่ะมันมันต้องขึ้นมาหายใจขึ้นลงขึ้นลง
ครับ
แล้วแล้วเขาก็จะให้อาหารเป็นอาหารปั้น นะครับใช้พวกอาหารพวกนี้แหละบดแล้วก็ปั้นผสมน้ำปั้นเป็นก้อน มันก็จะลงไปหาที่พื้นได้ แต่พอเริ่มโตหน่อยเนี่ยเขาก็หัดให้มันกินอาหารลอยอาหารเม็ดละพอปากมันใหญ่ขึ้นไซส์มันใหญ่ขึ้นเนี่ยอย่างเงี้ยยังกินยังกินช้าเพราะเมื่อกี้ผมให้ไปให้ไปรอบหนึ่งแล้ว
อืม
นะครับ จริงๆจริงๆแล้วเนี่ยมันจะกินแบบดุมาก ยิ่งไซส์เล็กๆเนี่ยกินดุมาก
อืม กินเก่งใช่ไหมพี่
ใช่ กินดุมากก็จะกินเนี่ยเราดูอย่างเงี้ยถ้าถ้าเราให้ปุ๊บเนี่ยนะแล้วมันเหลืออย่างเงี้ย แล้วก็พอ มันอาจจะถ่ายไม่ค่อยเห็นเนาะมันเป็นฟอง
ครับ มันเป็นฟองแล้วก็มีแสง
อ่าแสงมันสะท้อนแต่เอาเป็นว่าถ้าเรามองดูว่าให้แล้ว
มีแสง
มันหยุดกิน คือไม่กินไม่หมดภายในแบบสักสองนาทีอะไรอย่างเงี้ยเราก็หยุดพอไม่ต้องให้เพิ่มแต่ถ้าสมมติว่าให้ไปชุดแรกปุ๊บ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 หมดแล้วก็ค่อยๆเติมค่อยๆเติมนะครับแล้วมัน
อืม อย่าให้ทีเดียว
ใช่ อย่าให้ทีเดียวเพราะว่าทีเดียวเออมันกินไม่หมดอย่างเงี้ยเหลือน้ำเสียเปลืองอาหาร นะครับเปลืองอาหารโดยใช่เหตุ นะครับ
แล้วน้ำนี่ต้องเราต้องอยู่ได้กี่วันนะพี่ถึงเปลี่ยนอะหรือว่าดู
เอ่อปลาเล็กแบบนี้เนี่ย เอ่อประมาณสองอาทิตย์อยู่ได้เพราะว่าบ่อผมใหญ่
สองอาทิตย์ อ๋อ
บ่อผมใหญ่น้ำมันเยอะใช่ไหมแล้วก็
บ่อนี้ขนาดเท่าไหร่อะพี่
บ่อขนาดห้าคูณสิบเมตรแล้วก็สูงหนึ่งเมตร
ห้าคูณสิบ
ครับ อันนี้เป็นคิดเป็นตารางเมตรก็คือห้าสิบตารางเมตรตอนนี้ผมปล่อยรุ่นเนี้ยผมปล่อยทดลองเอ่อปล่อยที่หกอัตราหกสิบตัวต่อตารางเมตร
อืม หกสิบตัว
ก็จะปล่อยได้สามพันตัว
บ่อหนึ่งอะนะ
ใช่ครับปล่อยได้สามพันตัวถ้ารุ่นเก่าเนี่ยผมปล่อยผมเลี้ยงแค่ เอ่อสามสิบตัวต่อตารางเมตรก็ปล่อยบ่อละพันห้า นะครับ มันก็โตดีนะครับแต่แต่แต่ ตอนเนี้ยพอเราจับทางได้เนี่ยเราเราเราเริ่มมั่นใจขึ้นเราก็เลี้ยงเลี้ยงหนาแน่นขึ้น
โอ้
เรามีวิธีการจัดการน้ำที่ดีขึ้นคือปลาเนี่ยมันมีอยู่สองปัจจัยนะครับก็คือน้ำกับอาหาร
อืม
นะน้ำกับอาหารทีนี้น้ำเนี่ย น้ำเนี่ยเราก็ดู คุณภาพนะครับว่า เอ่อ มันมันหนึ่งสังเกตง่ายๆคือสี นะครับสีถ้ามันเริ่มเขียวเดี๋ยวเราไปดูบ่อปลาใหญ่เราจะเห็นเลยว่าน้ำเนี่ยมันสีมันเริ่มเขียว มันเขียวง่ายขึ้นมันเขียวมันเกิดจากอะไรเขียวมันเกิดจากปลา ขับถ่ายนะครับเปลี่ยนจาก
ถ่าย
เอ่อขี้ปลาเป็นแอมโมเนียวัฏจักรแอมโมเนียครับแล้วมันก็ไอ้พวกสาหร่ายเซลล์เดียวอ่ะ มันก็จะมันจะมากินพวกแอมโมเนียพวกอะไรพวกเนี้ยมันก็จะทำให้สีเนี่ยมันเขียวขึ้น
อ๋อ
ทีนี้มันเขียวเขียวเขียวแก่มากๆเนี่ย น้ำก็เริ่มไม่ดีละเราก็ต้องต้องถ่ายต้องเปลี่ยน ทีนี้เรื่องการเปลี่ยนน้ำเนี่ยมันมี มันมี เอ่อวิธีการหลายอย่าง นะครับ มีวิธีการหลายอย่าง เอ่อเดี๋ยวเดี๋ยวผมไปเล่าให้ฟังอีกทีหนึ่งแล้วกันเรื่องการเปลี่ยนน้ำนะครับ อันนี้คือปลาเล็กเอาให้ดู เดี๋ยวไปดู เดี๋ยวไปดูปลาไซส์ไซส์กลาง เอาเอาเม็ดเล็กให้ก็ได้ จริงผม บ่อนี้ผมขยับอาหารเป็น เป็นไซส์เบอร์หนึ่งละ อันนี้เลี้ยงมาได้
อันนี้ น้ำจะสูงขึ้นใช่ไหมพี่
ใช่ เพราะปลามันใหญ่ขึ้นละ
อ๋อ
ปลามันใหญ่ขึ้นละเราก็ให้ให้น้ำมันสูงขึ้น
เออน้ำสูงขึ้น
นะครับ อันเนี้ยผมเลี้ยงเลี้ยงมาเดือนหนึ่งจากไซส์เล็กเล็กกว่าอันนู้นนะ เลี้ยงมาเดือนหนึ่ง
มาแล้วมาแล้ว มันเพิ่งกินอาหารไปเปล่า
ใช่ จริงๆมัน
เออโตขึ้นเร็วแล้วเนี่ยเดือนหนึ่ง
ใช่ ปลาไซส์ปลาช่วงปลาเล็กอะครับ มันจะโตเร็วมากนะครับ เราจะเห็นความเติบโตของมันเนี่ย เดือนนึงเนี่ยจากจากไซส์แบบขนาดเนี้ย ตอนเนี้ยตัวเท่านิ้วโป้งละ
เออ
จากแบบตัวเล็กๆอะ แค่เดือนเดียวนะ เราเลี้ยงอาหารอย่างเงี้ย แค่เดือนเดียว ใหญ่ละ แต่มันจะไปเริ่มอืดหน่อยตอนที่มัน สามสี่เดือนอะ
อืม
สามสี่เดือน
อ่าสามสี่เดือนเราจะรู้สึกว่ามันมันโตช้าหน่อยอะไรเงี้ย นะแต่ช่วงเล็กๆเนี่ยโตเร็วมาก ถ้ายิ่งถ้าได้ลูกปลาดีๆนะ ไม่ป่วย ไม่ต้องไม่ต้องแช่ยาไม่ต้องชะงักเรื่องพอปลามันป่วยมันจะไม่ค่อยกินอาหาร
อืม
นะครับ เราก็ต้องงดอาหารด้วย เพราะว่า
อืม
เอ่อเราให้อาหารไปมันก็ไม่กินน้ำก็เสียปลาก็ยิ่งป่วยหนักขึ้นไปอีก นะครับ เวลาปลาป่วยเนี่ยมันมันทำให้มันทำให้การเติบโตชะงักหมดเลย เพราะฉะนั้น ต้องระวังเรื่องหนึ่งคุณภาพน้ำปลาป่วยเนี่ยส่วนใหญ่มาจากน้ำ นะครับ น้ำไม่ดี พอน้ำไม่ดีคุณภาพ drop ปุ๊บ มันจะเริ่มอ่อนแอ มันก็เริ่ม เอ่อมีเชื้อเข้าไป นะครับ
แล้วอันนี้น้ำใช้น้ำอะไรน้ำ
ใช้น้ำคลองครับ
น้ำคลองใช่ไหม
อันนี้ใช้น้ำคลอง
อ๋อ
อันนี้ใช้น้ำคลองน้ำจากในสวนเนี่ยครับ แล้วก็จะมีท่อสูบเข้ามา
อ๋อครับ
เอ่อเดี๋ยวเรื่องระบบน้ำเดี๋ยวผมจะไปเล่าให้ฟังอีกทีหนึ่ง
ครับครับ
นะครับ เดี๋ยวลองไปดูปลาใหญ่กิน ปลาใหญ่จะกินดูเดือดหน่อย นะครับ พอปลามันโตแล้วเนี่ย มันจะรู้พอเราคนเดินผ่านเนี่ยมันจะวิ่งมารอแล้ว โอ้
โห
ถ่ายที่ปลาได้เลยครับ
พี่นี้ได้กี่เดือนอ่ะ
อันนี้แปดเดือน แต่อันเนี้ยชุดเนี้ยโตไม่ดี มันชะงักไปไปไปนาน นะครับ เรา เราทำระบบ เออเดี๋ยวลองถ่ายต่อ
มันไม่ร้อนเหรอนะอยู่แบบนี้เนาะ
พอปลาใหญ่เนี่ยปลาใหญ่อะเราให้แค่เช้ากับเย็น
สองมื้อ
สองมื้อพอ นะครับ ส่วนปริมาณเนี่ยปริมาณเราก็ใช้ ใช้ ชั่งกิโล ดูลองให้ดูแล้วก็ลองจับจับกิโลดูว่ามันกินอยู่ประมาณวันละเท่าไหร่นะครับเรา เราให้เยอะเกินมันก็มันมันก็กินไม่หมดมันก็ทำให้น้ำเสีย ถ้าให้น้อยไปมันก็ไม่โต
อันนี้มันใช้ ออกซิเจนด้วย
เอ่อออกซิเจนเนี่ยผมให้เฉพาะตอนช่วงหน้าฝนเพราะว่า อากาศมันจะ drop ถ้าหน้าฝนเนี่ยอากาศมันปิดแล้วแล้วมันจะมีปัญหาเรื่องค่าออกซิเจนในน้ำแต่ว่าจริงๆแล้วเนี่ยเลี้ยงปลาช่อนน่ะไม่จำเป็นต้องใส่
อ๋อครับ
เพราะว่ามันขึ้นมาหายใจผิวน้ำอยู่ตลอดอยู่แล้ว
อ๋อ
นะครับ มันขึ้นหายใจผิวน้ำอยู่ตลอดอยู่แล้ว อ่างั้นเดี๋ยวผมอธิบายเรื่องน้ำระบบการถ่ายน้ำ นิดนึงนะครับจะได้จะได้เข้าใจ คือคือก่อนหน้านี้เนี่ยเราเราใช้การถ่ายน้ำแบบ เปิดทิ้งหมดเลย
อืม
นะครับ ถ่าย เอ่อเคยตั้งแต่ถ่ายทุกวันถ่ายวันเว้นวันสามวันถ่ายครั้งหนึ่ง เพื่อดู ดูว่ามันแบบไหนมันโอเคที่สุดนะครับเราก็มาลงตัวว่าเอ่อการถ่ายน้ำแบบปล่อยแห้งทั้งหมดเนี่ย บ่อยๆเนี่ยไม่ดี นะครับเพราะว่าอะไรมัน มันเหมือนมันมัน เขาเรียกอะไรอ่ะ เหมือนมันน้ำแห้งอ่ะปลามันคิดว่ามันจะ ตายหรือมันจะ ต้องจำศีลของมันนะเนาะ เอ่อสมมุติว่าเราให้อาหารไปเนี่ยพอถ่ายน้ำใกล้ๆแห้งมันคายอาหารทิ้งหมดเลย
อ๋อ
อืม
อ๋อ
เราเราเราก็เลยลองปรับ ตอนแรกเราก็งงว่าเอ๊ะอาหารมันมันกินไม่หมดเหรอทำไมทำไมเราให้มันมันเหลือเหรอเพราะว่าทุกครั้งที่เราให้เราก็จะดูว่ามันไม่เหลือนะ แต่ว่าพอพอเปิดน้ำเนี่ยเรานั่งดูดูอยู่พอน้ำใกล้ๆแห้งเนี่ยอุ้ยอาหารเม็ดลอยเต็มเลย ปรากฏว่ามันคายอาหารออกมาหมด
อืม
นะครับเพราะฉะนั้นถ้ามันเป็นอย่างนี้เนี่ยแปลว่ายิ่งเราถ่ายน้ำบ่อยเท่าไหร่อ่ะ มันยิ่งชะงักไงใช่ไหมอาหารก็เสียเปล่า ตอนนี้เนี่ยที่เราใช้อยู่คือใช้ระบบล้นน้ำ
ทำแบบ น้ำล้น
ใช่คือเอาน้ำเข้าทุกวัน
ครับ
วันหนึ่งวันหนึ่งเราก็ลองไปไปดูคำนวณดูว่าสมมุติว่าเราเข้าปริมาณเท่านี้เพราะว่าเพราะว่าแต่ละคนอัตราการเอาน้ำเข้ามันไม่เท่ากันอ่ะเนาะแต่อย่างของผมเนี่ยตอนเนี้ย ผมเอาน้ำเข้าเดินเครื่องเวลาประมาณชั่วโมงครึ่ง
อืม
เครื่องสูบน้ำอ่ะนะ
อ๋อ
สำหรับหกบ่อนะ
ครับ
ถ้าสมัยก่อนสี่บ่อก็ชั่วโมงหนึ่งก็พอ มันก็จะอยู่ได้ประมาณเคยลากถึงสิบวันแต่สิบวันเนี่ยก็ไม่ดีอ่ะ น้ำมัน มันโหดไปหน่อย น้ำเริ่มเหนียวเราก็เลยปรับลดลงมาเหลือตอนนี้เราได้ตัวเลขที่ที่เราพอใจคือเจ็ดวัน อาทิตย์หนึ่งถ่ายทีหนึ่งเราทำงานน้อยลงสองปลาโตเร็วขึ้นโตเร็วขึ้นมากนะครับใครที่บอกว่าเลี้ยงในบ่อปูนไม่โตเนี่ยลองไปดูเรื่องระบบน้ำนะครับลองมาดูเรื่องระบบน้ำผมเชื่อว่าอันนี้โตแน่นอนเพราะพอเราเริ่มใช้ระบบนี้มาเนี่ยประมาณสามเดือนให้หลังมาเนี่ยเห็นชัดๆว่าโตจากปลาที่ปลาที่เราคัดแล้วว่ามันไม่ไม่มันโตไม่ทันเขาอ่ะมันก็โตขึ้นมาเกือบทันนะครับก็เนี่ยเราใช้ระบบนี้แล้วอาทิตย์หนึ่งเราก็เปิดแห้งครั้งหนึ่งล้างทำความสะอาดบ่อทั้งหมดเลยนะครับอันนี้คือข้อได้เปรียบของการเลี้ยงบ่อปูนอย่างหนึ่งนะครับคือคือเวลาเราล้างทำความสะอาดเนี่ยเราสามารถคลีนพื้นพวกเศษขี้ปลาพวกอะไรที่ที่มันสกปรกทับถมอยู่ที่ดินเนี่ยถ้าเป็นบ่อดินเราเราเราจะทำก็ต่อเมื่อเราเราวิทแห้งใช่ไหมวิทแห้งปากบ่อสาดปูนขาวอะไรเงี้ยฆ่าเชื้อแต่ของเราเนี่ยทุกอาทิตย์เราเราคลีนหมดเพราะฉะนั้นเนี่ยความความไอ้พวกโอกาสเชื้อโรคอะไรพวกนี้ก็จะน้อยลงแต่ถามว่ามีไหมมีโอกาสเกิดโรคมีไม่ใช่ไม่มีนะครับมันก็มีแต่ก็โอกาสน้อยกว่านะครับอ่ะน้องบ่ามีอะไรจะสอบถามไหมเท่าที่ฟังมาอยากรู้อะไรบ้าง
อืม
กำไรไหม <laughs> คำถามคำถามคำถามที่ต้องคิดอันดับแรกเลยคุ้มไหมเอ่อผมผมผมบอกให้อย่างนี้นะครับถ้าเราเลี้ยงบ่อปูนหรือบ่อผ้าใบเนี่ยซึ่งจำนวนไม่เยอะเพราะว่าเราเราจะไม่สามารถเราไม่ได้พื้นที่ใหญ่อะนะบ่อหนึ่งต่อบ่อต่อบ่อเนี่ยมันจะทำให้ความสามารถในการขายเราอะได้ราคากว่าเราไม่จำเป็นที่จะต้องแบบจับทีเดียวหมดถูกไหมฮะ
ครับ ใช่ใช่
เอ่อสมมุติว่าเราถ่ายน้ำทุกอาทิตย์เนี่ยพอปลามันได้ไซส์ปุ๊บเนี่ยอาทิตย์นี้เราอาจจะขายในท้องถิ่นน่ะเพราะปลาช่อนเป็นปลาที่คนทั่วไปกินกันอยู่แล้วนะครับเราก็ขายในราคาปลีกเราไม่ต้องโดนพ่อค้าคนกลางมาเหมายกบ่อนะครับอย่างตอนเนี้ยราคาปลาตกเอ่อไซส์เล็กเขาให้อยู่โลห้าสิบบาทเนี้ยไม่คุ้มนะครับยิ่งคุณเลี้ยงแบบนี้คุณไม่คุ้มหรอกไม่คุ้มค่าอาหารหรอกไม่คุ้มค่าจัดการนะครับแต่เราก็อาศัยขายจากเนี่ยในพื้นที่ขายในชุมชนแล้วก็ทำแปรรูปนี่ตอนนี้ผมผมกางโรงเรือนไว้เดี๋ยวอาทิตย์นี้เราจะเริ่มแปรรูปนะครับเราก็จะทำปลาแดดเดียวขาย
อืม
อ๋อไป
อ่าทำทำปลาทำปลาเค็มขายมันก็จะได้ราคาขึ้นมานะครับซึ่งพวกเนี้ยเวลาเราทำอ่ะเราไม่จำเป็นต้องต้องจับทั้งบ่อขึ้นมาทำนึกออกไหม
แยก
อ่าเราทำสมมุติว่าเรามีออเดอร์ทำสิบโลเราก็จับขึ้นมาทำไอตัวที่ได้ไซส์ทำถามว่าได้ราคาไม่ได้ราคากว่าเยอะ นะครับ คุณเลี้ยงไปเถอะเลี้ยงไป เลี้ยงไปเลี้ยงสมมุติเลี้ยงบ่อดินคุณบอกโตเร็วใช่ผมไม่เถียงหรอกโตเร็วแน่นอน สมมุติคุณเลี้ยงไปสี่ห้าเดือนคุณจับขายแล้วแต่คุณโดนราคาปลาที่ห้าสิบบาท นะครับ ในขณะที่เราเลี้ยง มากกว่าเขาเดือนหรือสองเดือน เราขายปลีกเราขายย่อยเนี่ย ได้โลหนึ่งเจ็ดสิบแปดสิบ ราคามันไม่เท่ากันนะ
ครับผม
ใช่ไหมเราเราขายเองขายโดยตรงกับผู้บริโภค สมมุติว่าน้องบ่าวเลี้ยงในบ่อผ้าใบเนี่ย เอ่อเลี้ยงสักพันตัวอย่างเงี้ย เลี้ยงสักพันตัวหากความเสียหายอะไรเบ็ดเสร็จแล้วเนี่ย สุดท้ายจับอาจจะเหลือสักเก้าร้อยตัว แต่ถ้าเราขาย ทยอยขายอ่ะเพราะปลามันต้องยอมรับอย่างหนึ่งนะว่าปลาไม่ว่าเลี้ยงที่ไหนเนี่ย มันโตไม่ไม่เท่ากัน
อ๋อ
มันจะต้องมีตัวที่มันโตเร็วมาก
ใช่ครับ
โตช้ามากไม่โตเลย
ใช่ครับ
มี ถ้าเราเคยเลี้ยงปลาดุกมาก่อนเราจะรู้มันมันมันจะเป็นแบบนี้เป็นธรรมชาติอยู่แล้ว เพราะฉะนั้นเนี่ย
ครับ
อ่าตัวไหนโตถึงได้ไซส์ก่อนจับขายได้เลย
อ๋อ
นึกออกไหมครับ
นึกออก
อ่าเราก็ตัวไหนได้ไซส์เราก็จับขายจับขายจับขาย สุดท้ายเนี่ยเอ่อ ผมว่าบางทีเราเลี้ยงไปในระยะ เจ็ดแปดเดือนเนี่ย อ่าเราใช้เวลามากกว่าการเลี้ยงในบ่อดินเนี่ย ประมาณสักสองสามเดือน แต่ว่าราคากำไรแล้วเนี่ยอาจจะสูงกว่า นะครับ แล้วก็อีกเรื่องหนึ่งก็คือ ข้อจำกัดเรื่องพื้นที่
ใช่
ใช่ไหมสมมุติว่าเราไม่มีที่ไปขุดบ่อดิน หรือบางคนมีที่แต่ว่าพื้นที่ไม่เหมาะสมที่จะขุดขุดแล้วขังน้ำไม่ได้
ใช่
ถูกไหมบางพื้นที่นี่ขังน้ำขังไม่อยู่นะ มันมันมันไม่มันไม่ใช่ว่าทุกคนเลี้ยงบ่อดินได้ ถ้าเรามีพื้นที่เลี้ยงบ่อดิน ผมสนับสนุนให้เลี้ยงบ่อดินเหมือนกัน มันโตเร็วกว่ามันได้เงินเป็นก้อน แต่ถ้าสมมติว่าคุณอยากจะเลี้ยงบ่อปูน อยากจะเลี้ยงบ่อผ้าใบ เลี้ยงได้ ต้องยอมรับหน่อยนึงว่าโตช้ากว่าเขาสอง อ่าเราเลี้ยงได้จำนวนไม่เยอะเท่าเขา แต่ว่า
อืม
อัตราการ อ่า กำไรต่อหน่วยหรือว่า ความความ ความเสียหายจะน้อย นะครับ ความเสียหายจะน้อย ถามว่าเสียหายไหมมันต้องมีปลา มันมีตายอยู่แล้วล่ะ เลี้ยงระยะเวลาเจ็ดแปดเดือนเนี่ย ของผมเนี่ยชุดแรกเนี่ย เสียหายเยอะ เพราะว่าสภาพบ่อเราเราไม่เหมาะ ผมบอกเลยว่าเราไม่เหมาะ เนี่ยการคุมตะข่ายแบบเนี้ย ปัญหาเยอะมากนะครับ พอตะข่ายเก่าหน่อยมันจะเป็นรูขาด พอให้อาหารแล้วมันโดดนะ มันก็โดดขึ้นมาค้างอยู่ข้างบน
อ๋อ
ดิ้นไปดิ้นมากระโดดออกนอกบ่อ <laughs> ครับ
น้ำกรองน้ำอะไรอย่างนี้
น้ำเราก็สูบจากจากคลองเข้ามาใช้ได้เลย ทีนี้แหล่งน้ำเนี่ยเราก็ต้องดูว่า แหล่งแหล่งต้นทุนน้ำเราอ่ะเป็นน้ำอะไร นะครับ อย่าเอาน้ำประปาเลี้ยงเลยมันไม่คุ้ม
<laughs>
เนาะค่าน้ำไม่คุ้มหรอก
ใช่
ถ้าบาดาลก็ยังพอไหว ค่าน้ำคลองเนี่ยต้นทุนต่ำหน่อย แต่ว่าคุณต้องเช็คคุณภาพน้ำดีๆก่อนที่จะเอาเข้า อย่างของผมเนี่ยผมว่าเท่ากับเข้ามาพักในสวนก่อน ใช่ไหมครับ
อืมใช่
เข้าเข้ามาพักในสวนก่อน มันก็จะคุมคุณภาพน้ำได้ระดับหนึ่งว่าไม่มีสารพิษ ที่ทำให้ปลาตาย เพราะว่าบางคนสูบจากคลองเลย บางช่วงที่ ชาวสวนชาวไร่อะไรเงี้ยเขาฉีดยาฆ่าแมลงหรืออะไรเงี้ย หรือว่าน้ำจากท้องนาเขาสูบมามันน้ำเสีย นะปลาในคลองลอยตายเราไม่รู้ไม่ทันได้ดูสูบเข้ามาเลยเงี้ย น็อกเสร็จเหมือนกัน
ครับ
แต่อย่างของผมเนี่ยผมมีสวนเป็นที่พักน้ำมันก็จะช่วยลดปัญหาเรื่องพวกนี้ลงไปได้เยอะ เนาะก็อย่างนี้แหละ น้องบ่าวมีอะไรถามเพิ่มอีกไหม
อืม ลืมก็เริ่มเข้าใจ
เริ่มเข้าใจนะ
ครับ
โอเค ได้ครับ ก็เดี๋ยวไง อ่าผมจะทำคลิปอันอันนี้ลงไปไว้ในในกลุ่มปลาช่อนด้วยนะ เราก็ลองตามกันดูเผื่อคนอื่นอยากรู้ก็จะได้ ได้รู้ว่า เออเราดูแลพิธีดูแลไง นะ โอเค
ครับผมครับ
ขอบคุณมากครับ ครับ ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ และ Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยนะครับ สวัสดีครับ